สวัสดีครับน้องๆ พี่ปั้นเองนะ แล้วก่อนจะไปดูคลิปติวนะ ฝากน้องๆ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วย จะได้ไม่พลาดคลิปติวดีๆ แล้วถ้าพร้อมกันแล้วไปติวกันเลย สวัสดีครับ มาพบกับพี่ปั้นคนเดิมนะครับ ในการสรุปเนื้อหา วันนี้มาในบทสมการกำลังสองตัวแปรเดียว ก็คือต้องเป็นกำลังสองด้วย แล้วก็ตัวแปรเดียวด้วยเนาะ คลิปนี้ม.ต้นเรียนได้ม.ปลายเรียนดี คือจริงๆมันอยู่ในม.3 เทอม1แต่ม.ปลายเนี่ยก็จะเจออีกแหละ เรียกว่าหลอกหลอนกันไปยาวๆนะฮะ ก็มาเรียนกันเนาะ วันนี้จะเป็นแนวสรุปนะ เอกสารจะโหลดที่ใต้คลิป ตึ้งตึ้งตึ้งอยู่ใน description นะลูกไปโหลดได้เลยนะ ติวฟรีเหมือนเดิมนะ คลิปนี้เหมาะกับคนที่อาจจะเคยเรียนเคยเจอมาบ้างแล้วนะ ถ้าเกิดแบบนับหนึ่งเลยเนี่ย พี่ไม่แน่ใจว่าตามทันไหมเพราะมันเป็นคลิปสรุปเนาะ คือบทนึงมันก็จะมีเนื้อหาอยู่ประมาณหนึ่งถ้าเกิดว่าเราโผล่มาแล้วแบบเรียนแบบสรุปเลย พี่ก็ไม่แน่ใจว่าจะรู้เรื่องหรือเปล่าอ่ะนะอาจจะต้องแบบไปทวนๆมานิดนึงแล้วอันนี้เป็นการสรุปก่อนสอบก่อนที่จะมานั่ง เรียนหรือทำโจทย์บทนี้อะไรอย่างนี้เนาะโอเคไหมก็มาสรุปกัน สมการนี้กำลังสองเนาะก็คือต้องกำลังสองแล้วก็ตัวแปรเดียวด้วย มันจะอยู่ในรูปนี้เลย a x กำลังสองบวก b x บวก c เนาะ เท่ากับ0มีกำลังสองกำลังหนึ่งกำลังศูนย์ a b c เนี่ยจะเป็นสัมประสิทธิ์นะฮะเป็นสัมประสิทธิ์ a ก็จะเป็นสัมประสิทธิ์ที่อยู่หน้ากำลังสองนี่เป็นข้อตกลงเลยนะ b เป็นสัมประสิทธิ์หน้ากำลังหนึ่งแล้วก็ c เนี่ยเป็นค่าคงตัว ก็คือสัมประสิทธิ์หน้ากำลังศูนย์จริงๆมันมี x กำลังศูนย์แปะอยู่ อันนี้กำลังหนึ่งเนาะโอเคไหมก็จะมีดีกรี2ดีกรี1แล้วก็ดีกรี0สมมุติวันหลังน้องไม่เจอ x กำลังสองลบ 7x บวก10อย่างนี้แล้วเท่ากับ0นี้ อย่างข้อนี้ a คืออะไร b คืออะไร c คืออะไรลูก a b c a ก็จะเป็น1นะ b เป็นลบ7นะลูก แล้วก็ c เนี่ยเป็น10นะโอเคไหม มันจะเป็นเลขตามนี้เลยอ่ะคราวนี้สิ่งแรกที่อยากให้รู้จักคือคำว่าคำตอบของสมการ คำว่าคำตอบของสมการคือมันคือเลขที่แทนเข้าไปแล้วได้คำตอบที่ถูกต้อง เช่นถ้าเกิดง่ายๆนะ x ลบ3เท่ากับ0เนี่ย x คืออะไรลูก คำตอบของสมการ มันคือ3ถูกไหมถ้าตัวแปรเดียวก็อย่างนี้เนาะ3คือ3ลบ3คือ0คำว่าคำตอบคือแทนเข้าไปแล้วถูกต้อง หรือสมมติน้องไม่เจออะไรดีอะ x กำลังสองลบอ่ะลบ 7x ลบ10บวก10นี้ก็ได้อะ รู้ป่ะคำตอบคืออะไร เราก็ต้องนั่งหาเลขไว้ที่แทนเข้าไปแล้วมันได้0จริงๆ คือแทนเข้าไปแล้วฝั่งนี้เป็น0ด้วย เราก็ไปไล่หาเลขอะไรดีว่าอะไรเงี้ย ซึ่งสมมติเราแทน x เป็น1ทำไมสมมติเราแทน x เป็น1นะ x เท่ากับ1แทนเข้าไปใช่ป่ะ1ลบ7บวก10ลองแทนเข้าไปเนาะ1กำลัง2ได้1ลบ7คูณ1ก็ลบ7บวก10ออกมาได้4อย่างเงี้ยไม่ใช่คำตอบลูกแอดผิดเลยโอเคไหมแต่ถ้าเกิดแทนแล้วเป็นคำตอบคือแทนเราต้องได้ตัวที่มันถูกต้องเลยลูกได้0จริงๆ ซึ่งมันจะมีปกติถ้าโดยทั่วไปนะ โดยทั่วไปนะใช้คำนี้ก่อนนะกำลังสองมักจะมีได้สูงสุดคือ2คำตอบกำลังถ้าในอนาคตเจอกำลังหนึ่งก็มี1คำตอบกำลัง8สูงสุดคือ8คำตอบประมาณนี้นะแต่ว่าสำหรับม.ต้นเรียนแค่กำลัง2รอดไปเนาะลองแทน2ดูสิ2 2 4ลบ7คูณ4ก็14แล้วก็บวก10อุ้ย4ลบ14ได้ลบ10บวก10ก็0อย่างเงี้ยเพราะว่าใช่นะลูกตัวนี้โอเคไหมอีกตัวหนึ่งจริงคือ5ลูกนะลองแทน5ดู5 5 5 7 5 3 5ได้ลบ35แล้วก็บวก10เข้าไปออกมาเฮ้ยใช่เลยปะเท่ากับ0ปะ0เลยเพราะ25ลบ35ได้ลบ10ลบ10บวก10 0จ้าอย่างงี้แปลว่าใช่ลูกคือถ้าออกมาเป็น0เนาะถึงจะใช่โดยทั่วไปถ้าเป็นสมการกำลังสองเนี่ยนะตัวแปรเดียวเราจะย้ายทุกอย่างอยู่ข้างเดียวกันและอีกข้างหนึ่งเป็นเลข0สมการทั้งแผงประชันหน้ากับเลข0ตัวเดียวเจอกูนะเลข0แกนะเป็นยังไงนะฉันยืนกองอยู่ที่เดียวกันแล้วก็ประชันหน้ากับ0นะโอเคปะ เนี่ยคำตอบของสมการคือแทนเข้าไปแล้วถูกต้องโอเคไหมแทนแล้วได้เขาไม่ค่อยนิยมแบบเท่ากับ7อีกฝั่งหนึ่งเป็นเท่ากับ7ไม่ค่อยนิยมแล้วส่วนใหญ่จะเป็นอีกฝั่งหนึ่งเป็นเท่ากับ0เนาะในการแก้สมการกำลังสองตัวแปรเดียวนี่นะมันก็ทำได้หลายแบบเวลาเจอเจ้าสมการ ax กำลัง2บวก b บวก c เท่ากับ0ตัวนี้แบบแรกคือที่สุดหลายคนเนี่ยรู้จักการแทนเลขอันนี้วิธีนี้ขอไม่นับได้ไหมเพราะว่าชีวิตจริงไม่ค่อยมีใครแทนเนาะจริงๆการแทนเลขก็เป็นสิ่งหนึ่งที่สามารถทำได้เนาะแต่ว่าไม่ขอนับเป็นวิธีแล้วกันเพราะมันกว่าจะแทนเจออย่างเงี้ย เอาจริงละพี่เชื่อว่าหลายคนนั่งดูในสงสัยแล้วพี่ปั้นรู้ได้ไงว่าเป็น2กับ5พี่โหโคตรวุ่นวายเลย เอาจริงวิธีแก้ที่ฮิตที่สุดส่วนตัวพี่เลยนะ คือการแยกเป็น2วงเล็บถ้าสามารถแยก2วงเล็บได้ชีวิตดีเลยอย่างเช่นเจอเงี้ย 2x กำลัง2ลบ x ลบ10การแยก2วงเล็บเนี่ยคือแยกเป็นตัวประกอบอย่างนี้เนาะ มันจะกลายเป็น4พจน์ลูกเป็นเงี้ยอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยอย่างเงี้ย วิธีการทำคือตัวหน้าคูณตัวหน้าต้องได้ตัวหน้าอย่าง 2x กำลัง2เนี่ยมันเกิดจากอะไรกับอะไรก็น่าจะ 2x กับ x คูณกันไหมและคราวนี้เราก็ต้องมานั่งสุ่มเอ๊ะอะไรคูณกันได้ลบ10นะ หน้าคูณหน้าได้หน้า หลังคูณหลังได้หลังแล้วก็ใกล้ใกล้ไกลไกลได้ตรงกลางฟังใหม่นะหน้าคูณหน้าได้หน้า หลังคูณหลังได้หลังแล้วก็ใกล้ไกลไกลไกลได้ตรงกลางคราวนี้ลบ10เอาเป็นเลขอะไรดีแตกหน่อเป็นเลขอะไรดี สมมุตินะเฮ้ย5 2 10นี่เดี๋ยวเพิ่งจดตามนะ ลบ5กับบวก2ได้ไหม เอาจริงเนี่ยคือมันได้ลบ10นี่เนาะมันต้องมีบวกตัวลบตัวถูกปะ บวก2คูณลบ5ลบ10ใช่แต่พอมาใกล้ๆตรงนี้ได้ 2x นะ2คูณ x ได้ 2x 2x คูณลบ5ได้ลบ 10x รวมกันเนี่ย 2x ลบ 10x มันได้ลบ 8x นะแต่นี้ตรงกลางเป็นลบ x อย่างเงี้ยแปลว่าผิดถูกปะ คือหลักการเนี่ยเรารู้อยู่แล้วว่าเลขอะไรเนี่ยมันคูณได้ลบ10อ่ะแต่ว่าการตำแหน่งการใส่หรือเลขที่เราเลือกก็มีผลหมดเลยอาจจะเป็นลบ10กับ1ลบ1กับ10อะไรเงี้ยได้หมดเลยนะทั้งนี้ทั้งนั้นขึ้นกับประสบการณ์หลายคนชอบถามพี่ว่าเมื่อไหร่จะแยกตัวประกอบคล่องๆทำบ่อยๆทำบ่อยๆเราจะรู้ว่าจะสุ่มเลขไหนเนาะอย่างลบ10เนี่ยพี่บอกเลยข้อนี้ต้องเป็นงี้ลูกลบ5แล้วก็บวก2สาเหตุที่เลือกแบบนี้เพราะอะไรตรงนี้จะได้เป็นลบ 5x เนาะ 2x คูณบวก2ก็เป็น 2x 2 2 4เนาะ มันก็จะกลายเป็นลบ 5x บวก 4x นี่ไงเห็นตำตาไงเห็นตำตาลบ 5x บวก 4x ลบ x ไง ยากตรงไหนวะเนี่ยโอ้ยขอยากกว่านี้ได้ไหมวันหลังเห็นปะคือได้แยกตัวประกอบได้เนี่ยสวยเลยแล้วยังไม่จบลูกพอแยกตัวประกอบได้เนี่ยการที่เราจะหาคำตอบได้เนี่ย ปกติเวลา2วงเล็บคูณกันได้0เช่นสมมติน้องไปเจอ a คูณ b เท่ากับ0เนี่ยมันจะมีนิยามว่า a เท่ากับ0หรือ b เท่ากับ0เกิดขึ้นอันใดอันหนึ่ง โอเคไหมคนใดคนหนึ่งเป็นโอเคไหมหรือจริงๆอาจจะเกิดขึ้นทั้งคู่ก็ได้นะ a เท่ากับ0หรือ b เท่ากับ0ตัวใดตัวหนึ่งอย่างนี้เหมือนกัน 2x ลบ5เท่ากับ0กับ x บวก2เท่ากับ0นะ เนี่ยกับ x บวก2เท่ากับ0มันคือคนใดคนหนึ่งเนี่ยเท่ากับ0เว้ยไม่งั้นแกคูณไงไม่ได้0หรอก คือการที่มันคูณกันแล้วเป็น0แปลว่าไม่เธอก็ฉันละคูณกันแล้วเป็น0ไม่เธอก็ฉันสักอันโอเคปะซึ่งเราก็ย้ายข้าง 2x ลบ5ก็เป็น 2x เท่ากับ5เนอะอันนี้คือเราเรียนเรื่องการแก้สมการไปในคลิปก่อนแล้วนะถูกไหม แล้วก็ 2x เท่ากับ5เอา2ไปหารลูกเพื่อกำจัดเนอะคือตรงนี้มันลบ5อยู่กับบวก5ไป2ฝั่งเพื่อย้ายข้างเนอะลบอยู่ย้ายไปบวกคูณอยู่ย้ายไปหารก็เป็น5ส่วน2อ๋อเพราะว่า5ส่วน2เป็นคำตอบ ตัวหนึ่งละเจอละอีกตัวหนึ่งคือลูก x บวก2เท่ากับ0ย้ายข้างไปเป็นลบ2ลูก คำตอบเรามีสัวตองลูก อ่ะ2ตัวนั่นคือดูไฮไลท์สีเทาๆเท่านี้ กับเท่านี้โอเคไหมมันคือมี2คำตอบคือ5ส่วน2กับลบ2จบ ถ้าไม่เชื่อลองว่างๆแทน5ส่วน2ไปในสมการนี้ดิถ้าไม่เชื่อลองแทนลบ2ไปในสมการนี้ดิ กลับกันลูกขอแถมอีกนิดนึงอย่าง x กำลัง2ลบ 7x บวก10เท่ากับ0เนี่ย จำข้อนี้ได้ปะข้างบนเนี้ย ที่เมื่อกี้เขียนอะแยกได้ปะจริงๆก็แยกได้อะไรนะคูณกัน ได้บวก10หน้าคูณหน้าก็ x กับ x อยู่แล้วข้างหลังเนี่ยอะไรคูณกันได้บวก10แต่ว่าเฮ้ยพอมาใกล้ใกล้ไกลไกลได้ลบ7ชัดเลยเอาจริงอ่ะเฮ้ย ถ้าตรงกลางเป็นลบเนี่ยแปลว่าตรงนี้ต้องเป็นลบกับลบคูณกันแน่เลยนั่นคือน่าจะต้องเป็นลบ5ลบ2ทำไมถึงมองว่าเป็นลบกับลบรู้ป่ะคือการเป็นบวกเนี่ยมันต้องบวกคูณบวกไม่ก็ลบคูณลบ แต่ถ้าตรงกลางเป็นลบแปลว่าคุณพี่ต้องลบทั้งคู่แน่นอน แบบเฮ้ยอะไรคูณกันได้10แล้วบวกกันได้ลบ7ว่ะนั่นคือลบ5กับลบ2โอเคไหมมันก็เลยเนี่ยลองเช็คดูอันนี้ก็ลบ 5x ใกล้ๆเนาะลบ 5x ไกลๆก็เป็นลบอีก 2x รวมกันก็เป็นลบ 7x ซึ่งเวลาเราจับแต่ละอันเท่ากับ0 x ลบ5เท่ากับ0 x ลบ2เท่ากับ0น้องก็จะได้ x เป็น5กับ x เป็น2เนาะคือสุดท้ายน้องจะได้คำตอบเนี่ย x เท่ากับ5กับ x เท่ากับ2 2ตัวนี้เลย โอเคไหม อันนี้คือวิธีการแก้แบบแรกและจะบอกว่าใช้บ่อยที่สุด คือในอนาคตน้องไปเรียนม.ปลายนี่นะโอ้โหจะเจออลังการแน่นอนโอเคไหม อ่ะคราวนี้กำลังสองสมบูรณ์ก็เป็นอีกวิธีหนึ่งเวลาทำกำลังสองสมบูรณ์คือเราเนี่ยพยายามทำให้มันแยกเป็น2แยกเป็นแบบ2วงเล็บที่หน้าตาเหมือนกันอย่าง x กำลัง2บวก 10x บวก25เนี่ยมันก็สามารถแยกไปเลยรู้ป่ะ เป็น x บวก5คูณ x บวก5ได้เลย อย่างเงี้ยก็คือ 5x กับ 5x ก็ 10x 5กับ5ก็25ต้องแยกบ่อยๆถึงจะคุ้มถึงจะคุ้นเนาะ ก็ได้แล้วอ๋อ x เท่ากับอะไรลูกลบ5ถ้าเป็นทรงนี้จะมีคำตอบที่เรียกว่ามีแค่ตัวเดียวเนาะเพราะถือว่าจริงๆมันคือ x บวก5ได้0กับ x บวก5ได้0ก็คือ x เป็นลบ5นั่นแหละมีอยู่ตัวเดียวโอเคนะ มันก็เป็นตัวอื่นไม่ได้ละหมดจบเย่กับอีกแบบนึง ขอแถมอีกนิดนึงคลิปนี้มันจะยาวตรงนี้แหละ สมมติน้องไม่เจอ x กำลัง2บวก 10x แล้วบวกแค่16พอเกิดอะไรขึ้นรู้ป่ะ ถ้าอยากทำกำลังสองสมบูรณ์บ้างนะแต่จริงๆแยกวงเล็บก็ได้เนาะหลักการคือไงรู้ป่ะนะเท่ากับ0นี้นะหลักการคือว่าตรงเนี้ยสัมประสิทธิ์ตรงกำลังหนึ่งเนี่ยให้เราแยกเป็นก้อนนี้ก่อนก้อนกำลังสองกำลังหนึ่งให้ดูว่าตรงเนี้ย มันเป็นเลขอะไรนะให้เอาเลขนั้นเนี่ย หาร ด้วย 2 แล้วเอาไปยกกำลัง 2 โอเคป่ะเอาเลขนั้นไปหารด้วย 2 แล้วยกกำลัง2ลูก มันจะได้เป็นเลขที่เติมเข้ามาข้างหลังแล้วแยก2วงเล็บได้พอดี อย่างตรงนี้คือเลข 10 ถูกไหมอ่ะทดตามนะ 10 นะ เอาไปหารด้วย2อันนี้ให้เทคนิคไปเลยนะ เพราะมันเป็นคลิปสรุปเนาะอาจจะไม่ได้แบบปูเนื้อหาเยอะมากเนาะ10ส่วน2ได้5กำลัง2ได้25อย่างเงี้ยอ๋อรู้แล้วเดี๋ยวฉันต้องเติมเลข25เข้าไป มันคือการที่เราจะเขียนแบบนี้ลูก x กำลัง2บวก 10x แล้วก็บวก25โอเคปะ คือเหมือนอยู่ๆเราก็บวก25เข้าไปเลยเว้ย25มาจากการเอาสัมประสิทธิ์ตรงนี้หารด้วย2แล้วยกกำลัง2สมมุติตรงนี้เป็นเลข6 6หาร2เหลือ3หารด้วย2เหลือ3เนาะกำลัง2เป็น9สมมุติเป็นเลข14 14หารด้วย2เหลือ7 7กำลัง2ได้49ตรงนี้ก็เติม49เข้าไปเนาะบวก16ต้องอยู่เหมือนเดิมนะฮะ แล้วก็ตรงเนี้ยพอเราบวก25ดูตรงสีเหลืองลูกอย่างสีเหลืองมันก็ yellow ถูกไหมลูกเราอย่าลืมลบด้วยตัวเดียวกันด้วยอย่างข้อนี้บวก25ก็ต้องลบ25ออกนะลูกให้มันเจ้ากันนะแล้วก็เท่ากับ0ก็ทำได้เช่นกันตรงนี้ก็จะเป็น x บวก5ยกกำลัง2 16ลบ25ก็เป็น9เท่ากับ0ก็ค่อยไปแยกต่อเนาะ อันนี้ก็สามารถแยกตัวประกอบต่อได้จริงๆทำเป็นกำลังสองผลต่างกำลังสองได้เลยแบบ x บวก5กำลังสองลบกับ3กำลังสองเท่ากับ0หน้าลบหลังหน้าบวกหลังว่าไปเนาะอันนี้ก็สามารถทำได้ แต่ส่วนตัวนี้พี่บอกเลยลูกวิธีนี้ไม่ค่อยนิยม เพราะเอาจริงเนี่ยใครทำบ่อยๆนะวงเล็บบ้านนี่มันแยกได้แต่แรกอยู่แล้วอะถูกปะก็เลยไม่ค่อยนิยม ยกเว้นว่าเลขแบบแปลกๆมากๆแต่เลขแปลกๆมากๆก็ไม่ค่อยนิยมอยู่ดีพวกเลขแบบเป็นรูทแบบโอ้โห ถามว่ามีไหมก็มีนะบางทีตรงนี้เกิดมันไม่ใช่9อย่างเงี้ยเป็นเลขแบบ7อย่างเงี้ยก็ต้องมองเป็นแบบรูท7กำลัง2โอ้โหก็แยกยากเข้าไปอีกถูกไหม เขาก็เลยไม่ค่อยนิยมวิธีนี้เท่าไหร่เอาเป็นว่า1นี่คือฮิตสุดฮิตสุดๆเลยเนาะ แล้วก็ฮิตอีกอันนึงคืออันที่3ลูกอันนี้ฮิตมากอันนี้ก็ฮิตมากลูก อันเนี้ยถ้ากรณีที่น้องไม่สามารถแยก2วงเล็บได้บอกโหไม่รู้จะแยกท่าไหนแล้ววะพี่ มันจนปัญญาแล้ววะพี่ มันจะมีสูตรอยู่เนาะน้องจำได้ไหมทวนกันอีกนิดนึงมันจะอยู่ในรูป ax กำลัง2บวก bx บวก c เท่ากับ0นี่คือ พหุนามกำลังสองโอเคไหม ตัวแปรเดียว สูตรของมันคือลบ b จำให้แม่นๆนะบวกลบ square root b กำลัง2ลบ 4ac แล้วส่วนด้วย 2a มันจะมีบวกลบด้วยนะคือส่วนใหญ่เนี่ยอย่างที่บอกมันจะมี2คำตอบ มันก็เลยบวกตัวหนึ่งลบตัวหนึ่งเช่นแบบ5บวกลบ1เนี่ยมันก็จะเป็น5บวก1เป็น6 5ลบ1เหลือ4มันก็จะแตกหน่อเป็น2คำตอบโอเคไหมอันนี้เป็นสูตรที่ใช้บ่อยนะฝากเมมไว้นะลบ b บวกลบ square root b กำลัง2ลบ 4ac ส่วน2 a a คือหน้ากำลัง2 b คือหน้ากำลัง1 c คือค่าคงตัวโยโอเคจะจบแล้วนะบทนี้เนื้อหาไม่ได้เยอะมากแต่ว่าก็เข้มข้นอยู่เหมือนกันนะคำตอบสมการกำลังสองตัวแปรเดียวจะมี3ลักษณะ1คือ มี2คำตอบ เดี๋ยวพอเรียนม.ปลายมันจะมีคำว่า2รากด้วยนะบางทีก็ใช้คำว่ารากเนาะรากกับคำตอบเหมือนกันนะถ้ามี2คำตอบเนี่ยมันคือยังไงรู้ป่ะนึกภาพสมการเมื่อกี้โทษนะถ้าจะมี2คำตอบคือตัวเนี้ยมันจะต้องบวกลบด้วยเลขอะไรสักอย่างหนึ่งมันเลยมี2คำตอบเช่นบวกลบ5สมมติ10บวกลบ5เงี้ยมันจะขยับไปเป็น15กับ5ถูกไหมบวกลบคือบวกทีนึงลบทีนึงอะ แปลว่า คือจะได้ว่า b กำลัง2ลบ 4ac เนี่ยมากกว่า0นะลูกอ่ะใช้เครื่องหมายสมการแล้วก็เนาะ คือมี2คำตอบ มันจะเป็นลบ b แล้วก็บวกลบด้วยคำตอบหนึ่งแล้วส่วนด้วย 2a อย่างเงี้ย มันเลยมี2คำตอบไง กับแบบที่2คือ มี1คำตอบ ถ้ามี1คำตอบเนี่ยเจ้า b กำลัง2ลบ 4ac เนี่ยนะ จะเท่ากับ0เลยเพราะนึกภาพนะลูกมันจะเป็นลบ b แล้วก็บวกลบด้วย0ลูกก็ไม่รู้จะบวกลบอะไรอ่ะแล้วส่วน 2a บวก0ลบ0เอ้ามันจะเหลืออะไรแม่พี่มันก็อยู่ที่เดิม <laughs> มันไม่มีอะไรบวกด้วยซ้ำเพราะฉะนั้นวิธีลัดในการดูเลยนะว่าเฮ้ย พหุนามนี่มันมีกี่คำตอบไว้สมการกำลังสองตัวแปรเดียวนี่กี่คำตอบวะ b กำลัง2ลบ 4ac ถ้ามากกว่า0 2คำตอบเท่ากับ0คือ1คำตอบโอเคไหม ลองเล่นๆดูได้เนาะส่วนอันที่3เนี่ยคือแปลว่าไม่มีคำตอบถ้าไม่มีคำตอบคือยังไงลูก จริงๆไม่มีคำตอบวงเล็บว่าเป็นจำนวนจริงแล้วกันเนาะ พอถ้าเกิดขึ้นม.5 เนี่ยมันจะมีวิธีการหาคำตอบแบบเป็นจำนวนเชิงซ้อนต่ออีกแต่ว่าสำหรับม.3 แค่นี้คือไม่มีคำตอบแล้วนั่นคือ b กำลัง2ลบ 4ac มันน้อยกว่า0ลูกโอเคไหมเพราะปกติ square root b กำลัง2ลบ 4ac ลูก นิยามคือใน root มันติดลบไม่ได้ถูกไหม ใน root ห้ามลบลูกเพราะฉะนั้นถ้าใน root ติดลบจบข่าวลูก end game ลูกไม่สามารถจะไปต่อได้อีกแล้ว <laughs> มันหมดหนทางแล้ว b กำลัง2ลบ 4ac ลูกนี่วัดกันตรงนี้เลยมากกว่า0 2คำตอบเท่ากับ0 1คำตอบน้อยกว่า0ไม่มีคำตอบอ่ะเอาง่ายๆลองแถมได้เลยเนาะอย่าง x กำลัง2ลบ 7x บวก10เลขเดิมเนาะ เท่ากับ0ถ้าจะเข้าสูตรลบ b ลบ b ก็คือลบลบ7เนาะก็จะเป็น7บวกลบ square root b กำลัง2 7 7 4 9ป่ะ ถูกไหมอ่ะคิดตามนี้นะลบ b นะแล้วก็ b กำลัง2ลบ 4ac ลบ 4a คือ1 c คือ10ส่วน 2a ก็คือ2คูณ1อย่างนี้เนาะมันจะกลายไปเลยรู้ป่ะ7บวกลบอ่ะคิดเลขตรงนี้นะ49อันนี้ได้40บวกลบก็จะเป็นบวกลบ root 9ไหม แล้วส่วน 2a ก็คือ2เนาะมันก็จะเป็น7บวกลบ root 9คือ3นี่ขอคิดให้แบบรวดเร็วเนาะส่วน2 7บวกลบ3 7บวก3ก็10 10ส่วน2ก็คือได้เลยลูก5 7ลบ3เหลือ4 4ส่วน2เหลือ2ก็ได้5กับ2เห็นไหมดูดิ ตามนั้นเลยนี้พี่ทำแบบรวดเร็วให้ดูนะใครไม่ทันกดพอแล้วก็ลองคูณเองเนาะลองทำเองดูพอเห็นภาพไหม แล้วสังเกตนะถ้าตรงนี้เป็นมากกว่า0นะจะมี2คำตอบเนี่ย2คำตอบ x เป็น5กับเป็น2ไง x ได้2ตัวเนาะ x เป็น5กับ x เป็น2จังสั้นโอเคไหม จบ และสุดท้าย ของบทนี้ อันนี้น้องไปลองหาเองนะ จะบอกว่าสูตรนี้โคตรสำคัญนะลูก ใช้แน่นอน อ่ะ ต่อมามีอีกลูก อีกอันเป็นหัวข้อสุดท้ายนะฮะ คือผลบวกและผลคูณของคำตอบของสมการกำลังสองตัวแปรเดียว ผลบวกคือ ลบ b ส่วน a ลูก แค่นั้นเลย และผลคูณคือ c ส่วน a เอ๊ะ a b c คืออะไรนะ ก็อย่างที่บอก a x กำลังสองบวก b x แล้วก็บวก c a คือตัวที่อยู่หน้ากำลังสอง b คือหน้ากำลังหนึ่งแล้ว c คือค่าคงตัวเฉยๆ โอเคปะ เราสามารถทำได้เลยนะ อ้าว ดูอย่างตัวนี้ก็ได้ ผลบวกคำตอบลบ b ส่วน a ข้อนี้ b คือลบ7ถูกไหมลบ b ก็เป็น7ปะส่วน a คือ1ปะ a คือ1คือหน้ากำลังสองเนาะ7ส่วน1ก็ได้7เฮ้ย ผลบวกคำตอบได้7จริงไหมอ่ะ5บวก2ได้7จริง อันนี้คือใช้ในการเช็คได้นะว่าเฮ้ยผลบวกคำตอบคือยังไงนะ ต้องลบ b แล้วส่วน a นะ จริงๆมันสามารถพิสูจน์ได้แต่ว่ายาวพอสมควรเลยลูก แล้วก็ต่อมาผลคูณของคำตอบ ผลคูณของคำตอบคือยังไงลูก อย่างข้อนี้อะ เหมือนเดิมข้อเดิมข้อเดิมโยงมาต่อตรงนี้นะ c ส่วน a c คือ10ปะ c คือ10ปะ a คือ1เนาะ10ส่วน1ก็คือ10เฮ้ยแล้วผลคูณคือ10จริงไหมก็5คูณ2ก็10ปะ เออว่าจริงด้วย ผลบวกคำตอบคือคำตอบทุกตัวมาบวกกัน ผลคูณคำตอบคือเอาคำตอบทุกตัวมาคูณกัน เนี่ยสรุปเนื้อหาคือจบแค่นี้เองลูก พอได้ไหมเนี่ยไปลองทำเองเนาะ หวังว่าจะสอบผ่าน หวังว่าจะมีความรู้บทนี้ไปสู้กับข้อสอบได้เยอะๆนะ เป็นกำลังใจให้อ่ะขายของนิดนึงลูก อันนี้ใครดูจบแล้วเนี่ยอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะ ไม่งั้นงอนนะ มาติวฟรีให้กับขออย่างเดียว ค่าติวขอกด Subscribe กดไลค์คลิปทีนึงนะ แล้วใครมีข้อสงสัยอะไรคอมเมนต์ถามได้นะ เออ แล้วก็ต่อไปอยากให้ติวอะไรอีกคอมเมนต์มาบอกกันนะฮะ อ่ะขายของนิดนึงเนาะสำหรับม.3 พี่มีแพ็คด้วยนะ เป็นแยกบท รายเทอมมีทั้งเทอม1แล้วก็เทอม2 มีแบบแพ็ค2เทอมรวมกัน 11 เล่มนี่ 4,000 กว่าบาทเอง เทอม1เทอม2เนี่ยก็คือเนี่ยตามนี้เลยเทอม1มี 6 เล่ม เทอม2มี 5 เล่มเนาะ แต่เทอม2เนี่ยถ้าณเวลานี้กำลังปั่นตำราอยู่ลูก ใครสมัครเดี๋ยวตำราจะตามไปช่วงประมาณกันยานะครับ โอเค ตามนี้นะ นี่ม.3 เนาะสำหรับขึ้นม.4 นี่เลย ใครจะขึ้นม.4 แล้วแบบเฮ้ยพื้นฐานเลขยังไม่แข็งแรงนี่ลงนี้ได้ ปรับพื้นคณิตพิชิตม.ปลายโอเคไหมก็จะเป็นเอาเลขม.ต้นเนี่ยมา สรุปให้ว่าเฮ้ยมีส่วนไหนที่ต้องรู้ต้องฝึกให้เป็นก่อนจะขึ้นม.ปลาย รวมถึงของม.ปลายก็จะมีคอร์สแยกบทแยกเทอมเช่นกัน ก็ตามไปศึกษากันได้ลูกตามนี้เนาะขายของแบบเร็วๆแล้วกันเนาะแล้วก็รายละเอียดเพิ่มเติมไปสแกนได้ ในคอร์สดีกว่าใน YouTube ยังไงก็คงเป็นเพราะเวลาเนาะอย่างใน YouTube ก็เนี่ยติวกัน10กว่านาทีให้เห็นภาพว่าบทนึงเป็นยังไง แต่ว่าถ้าในคอร์สก็จะสอนที่ 5 ชั่วโมง 8 ชั่วโมงต่อบท หรือบางบทอาจจะเป็น 10 ชั่วโมง คือจะมีเวลาลงรายละเอียดมากกว่า มีโจทย์ซ้อมมือ มีเนื้อหาที่ละเอียดขึ้นมานิดนึง แต่ว่าตั้งใจสอนเหมือนกันนะลูก ไม่ว่าพี่จะติวฟรีหรือไม่ฟรีเนี่ยพี่ก็ตั้งใจอยู่แล้วเนาะ ถ้าเกิดใครอยากลงคอร์สก็ไปอุดหนุนกันได้นะฮะที่ online.smartmathpro.com เย้ ก็โชคดีนะครับ จบแล้วกับการติวครั้งนี้ ไปลองซ้อมเยอะๆบทนี้นะ ใครที่ติวแล้วแบบเข้าใจทำข้อสอบได้ก็มาคอมเมนต์บอกกันได้นะ จะได้เป็นกำลังใจพี่ด้วย เพราะตั้งใจติวฟรีมาก แม้กระทั่งโฆษณาใน YouTube ยังเอาออกเลย ก็คือไม่มีโฆษณาขึ้นด้วยซ้ำเนาะ พี่แบบเอาออกเลยอะคือกะติวฟรีแบบติวฟรีจริงๆ เป็นกำลังใจให้ขอให้สอบคะแนนปังๆทุกคน เย่ติวจบกันแล้วเป็นยังไงบ้างครับน้องๆ สามารถมาคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะ พี่รออ่านอยู่ และสำคัญมากอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปติวดีๆนะ และถ้าเกิดยังไม่จุใจพอสามารถไปลงคอร์สออนไลน์กับพี่ปั้นได้ที่เว็บ online.smartmathpro.com และเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ บ๊ายบาย